สิงห์บุรีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ท่าน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมนายสมชายลีลาน้อยนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็เพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อ 29 กันยายนที่ผ่านมาครับสิงห์บุรีนะครับท่านครับก็ทางด้านบ้านเรือนก็ มีประมาณ 5 อำเภอนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าตั้งแต่เช้าก็ไปแจกถุงยังชีพให้กับ ประชาชนนะครับ ป้องกันริมตลิ่งนะครับ เราได้รับจากเครื่องสูบน้ำจากชลประทานนะครับ แล้วก็ จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับและก็
สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ท่านโชคชัยสาครพานิชนะครับ ได้กล่าวต้อนรับ แล้วก็ ในนามของสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีครับเรียนเชิญครับ
จะเข้มแข็งครับที่สัมผัสได้ แล้วก็สู้งานครับ เราก็ใช้นโยบายท่านปลัดครับกกนครับคือนำ19นะครับ ให้ทันกับเหตุการณ์นะครับ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ขออนุญาตแนะนำท่านแรกครับนายแพทย์ธีรศักดิ์เด่นดวงนะครับ อันนี้เป็น นายแพทย์เชี่ยวชาญ
ป้องกันควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เราดำเนินการในเรื่องของภารกิจการดำเนินงานเนี่ยเรายึดกรอบของ EOC สายนะครับ ก็จะมีเรื่องของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของสิงห์บุรีนะครับ ตั้งแต่ปี 2538 นะครับ ก็มีอยู่มีการท่วมที่อำเภออินบุรีอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอพรหมบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้ในสถานการณ์จะอยู่การติดตามเรื่องของสถานการณ์การปล่อยน้ำนะครับ ให้กับหน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่ได้ทราบนะเตรียมความพร้อมไว้นะครับ รวมถึงการเตรียมให้การดูแลพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ การสำรองเวชภัณฑ์ผู้ป่วย CKD end stage นะครับ ที่ต้องทำ CAPD แล้วก็ ใส่น้ำยาล้าง น้ำยา
สถานการณ์น้ำท่วมก็จะเป็นสิ่งที่คุกคามเรานะครับ ก็ ทางครม.พอดีผมไม่ทราบว่าท่านรองนายกจะมาพรุ่งนี้นะ ที่ว่า เราล่องขึ้นไปไอ้ขึ้นไปดู เรื่องสถานการณ์น้ำท่วมก็ผ่านมาก็คือโรงพยาบาลที่ ริม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ต่อนะ นี่ มีรปตด้วยเหรอ โอ้ซื้อเยี่ยมอะไรอ่ะ
ดาวร้อย
ไม่ใช่อสมทั้งประเทศ 72
อ๋อ อ๋ออสมที่นี่ฉีดไปประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้
นี่
ทั้งสีเหลืองสีแดงเลย
พร้อมนะคะหนึ่งสอง